ครับคุณหมอให้ดูเคสที่ค่อนข้างจะผอมหน่อยนะครับหนักแค่ สี่สิบสามกิโลนะครับนะลองกางแขนนี่เลยครับนะก็คือว่าจะเห็นว่ากระดูกเขา ค่อนข้างจะชัดเจนคือว่าเนื้อนมจะเห็นขอบ กระดูกนะครับนะอันนี้อาจจะคนเคสน้ำหนักตัวน้อยหน่อยนะครับวันนี้เราก็จะใส่ตัวยี่ห้อเป็นของ Motiva นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Silk Surface นะครับเป็นกึ่งผิวเรียบผิวเรียกผิวนาโนนะครับแล้วก็ใส่นะครับฐานประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เซนนะครับนะอันนี้ เลือกมาวันเสริมวันนี้เพราะว่าอะไรนะจะแต่งงานใช่ไหมใช่ไหมนะต้องการเรียกว่าให้ใส่ชุดแล้วมีเกาะอกนะครับเกาะอกคุณหมอก็จะใส่เป็นอยู่บน อ่าโทษทีใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับเนาะใต้กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อสีแดงเราจะมุด ตัว ซิลิโคนอยู่ใต้กล้ามเนื้อเพื่อให้เนินหน้าอกเขามีสวยจะได้เกาะอกจะได้มากกว่าคนที่ใส่ บนกล้ามเนื้อนะครับนะนี่ก็วันนี้เป็นไงกังวลกลัวเจ็บไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะสบายมากนะเพราะคนไข้คุ้นเคยคุณหมอดีมาทำผ่าตัดบ่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คนไข้ยังไม่มีลูกเนาะ อายุน้อยๆอยู่ยี่สิบแปดนะครับ ค่อนข้างจะผอมนะครับนะวัดให้ดูว่าเนี่ยหนังเขาประมาณ เส้นเดียวนะครับนะควรจะใส่เป็นใต้กล้ามเนื้อนะครับนะถ้าใส่เป็นบนกล้ามเนื้อ หนังมันจะคล้อยย้อยนะครับนะมุดกล้ามเนื้อนี่เลยนะครับแต่อย่ามุดเข้าไปกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่เป็นยี่ห้อ Motiva นะครับก็ตัวรุ่น Silk Surface นะครับตรงนี้ก็เราใช้แบบเป็นถุงกรวยนะครับนะใส่ นะครับถุงกรวยนะครับนะถุงกรวยก็คือ ตรง บริเวณ ทำให้การใส่ไม่ติดเชื้อนะครับนะแล้วก็ได้ความสวยงามนะครับก็ใส่เข้าไปมุด ใต้กล้ามเนื้อนะครับนะใต้กล้ามเนื้อนะครับเนาะใต้กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับช่วยทำให้ได้ความนุ่มความอิ่มนะครับแน่นๆแล้วก็เกาะอกสวยๆนะครับอ่านี่ก็ใครอยากใช้เทคนิคนี้ความสวยแบบนี้ก็มาที่พฤกษาแกรนด์คลินิก